มาวันนี้ครับผมมาสอนใช้ตัว Joy-Con Nintendo ในการเชื่อมต่อเล่น eFootball แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นจอยเวอร์ชันของ Nintendo Switch เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นจอย Pro อ่าเพราะผมลองใช้แล้วว่าถ้าใครมี Nintendo ที่บ้านนะครับ หรือว่าจะใช้จอยเล่นเนี่ย เราไม่ต้องไปซื้อจอยใหม่ก็ได้ ใช้ตัว Nintendo เชื่อมต่อ ใน iPad เราเล่นได้ครับ หรือว่าจอย Pro เนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อเล่นได้เช่นเดียวกันนะครับ วิธีการเชื่อมต่อก็เหมือนกันนะครับกับจอยที่ก่อนหน้านี้ผมเคยทำให้ดู อันดับแรกนะครับ ผมจะเข้าไปที่บลูทูธก่อนแล้วกัน อ่ะ เข้าไปที่บลูทูธใช่ไหมครับ จะสังเกตว่าของผมเนี่ย ผมจะมีเชื่อมต่อ Joy-Con ไว้แล้วแหละสองตัว สองตัว แล้วก็จะมีตัว Pro Control อันดับแรกนะครับ ของจอย Nintendo เนี่ยที่เป็นจอย Pro เนี่ย ให้เรากดให้กดตรงปุ่มไหนก็ได้ให้ไฟมันขึ้น เสร็จแล้วเนี่ย ให้กดตรงปุ่มข้างบนนะครับ เพื่อ ให้มันวิ่งหาเขาเนี่ย นะ ปึ๊บ แล้วกดนี่ก็ได้เนี่ยวิ่งหา เสร็จแล้วมาที่บลูทูธนะครับ แล้วก็กดเชื่อมต่อจอย Pro มันจะขึ้นแบบนี้เลย เรากดเชื่อมต่อ อ่า เดี๋ยวลองสังเกตดูนะครับว่า ฮึบ อ่า กด ถ้าใครยังไม่ได้กดตรงปุ่มนี้นะ กดตรงปุ่มนี้ก่อน แล้วปุ่มจะวิ่งหา อ่า แป๊บนึงนะ ฮึบ อ่า มาแล้ว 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 เมื่อกี้ มาแล้ว เชื่อมต่อจอย controller แล้วนะครับ อ่า อย่าลืมนะครับว่าถ้าใครไม่เจอเนี่ย ให้กดปุ่มตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ย ไฟขึ้นกดปุ่มข้างบนนะ เหมือนกันกับพวกเชื่อมต่อจอย พี เอส ห้า หรือเป็นพวก Xbox กันเองนะครับ เพื่อกดแชร์ก่อนแล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะในการ Connect เสร็จแล้วไปที่ตัวเกม อ่ะ พอเสร็จแล้วไปตัวเกมไปที่ อ่า มันจะขึ้นโหมดเชื่อมต่อเห็นไหมครับ ตัวเนี้ย เนี่ย ตัวนี้จะขึ้นโหมดเชื่อมต่อแล้ว เราสามารถสังเกตได้ นี่ครับ มาที่ตรงนี้เลย แล้วก็มาตรงที่ นี่ครับ มันจะขึ้นคำว่าตัวเกมเราเชื่อมต่อกับตัวจอยแล้วนะครับ หลังจากนั้นไปที่โหมดทดลอง พอโหมดทดลองเสร็จไปเลื่อนดู แต่ว่ายังไม่ได้ตั้งค่าปุ่มนะ จอยของตัว Nintendo เนี่ยมันจะสลับกันอยู่นะครับ ตัว A เนี่ยมันจะเปรียบเทียบเหมือนจอยพวก Xbox นะ A คือส่ง X คือยิง Y คือแทงบอล ตัว B เนี่ยคือการ เปิดบอลนั่นเองนะครับ ดูนะ อ่า นี่ใช่ไหมครับ ตัว A เนี่ยจะเป็นตัวส่งบอลนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนตัว B เนี่ยจะเป็นตัวกดโยนบอล ตัว Y เนี่ยเป็นตัวแทงบอล ตัว X จะเป็นตัวยิง อ่า ทำนองในการยิงหลอดม่วงก็จะคล้ายๆกันกับพวกจอย Xbox กันเองนะครับ ถ้ากดยิงหลอดม่วงเนี่ยให้กดตัว Speed แล้วก็ตัว X เนี่ยพร้อมกันดูนะ นี่ครับ แบบนี้เลยเห็นไหม จะคล้ายๆกันหมดเลย แต่ว่ามันสลับแค่ตัว A B Y X แค่นั้นครับ ก็นอกเหนือจากนั้นเราสามารถไปตั้งปุ่มควบคุมได้ วิธีการตั้งปุ่มควบคุม อ่า ในคลิปนี้บอกวิธีการตั้งปุ่มควบคุมเลยนะ ไปที่เมื่อกี้เหมือนเดิม นี่ครับ อ่า พอเรามานี่เสร็จใช่ไหมครับ มาที่ตรงจอยของเรา เดี๋ยวมันจะเด้งไปอีกหน้าหนึ่งนะ ขออภัยเมื่อกี้ไม่ไป อ่า มา แล้วก็ไปที่คำว่าตั้งค่าเริ่มต้น นี่นะเล็กๆ แล้วก็กดคำว่าตั้งค่า หลังจากนั้นพอมันเข้ามาที่รูปแบบจอยใช่ไหมครับ ตอนนี้เราเชื่อมต่อจอยตัว Pro Controller อยู่ วิธีการก็คือเข้ามานี่ปุ๊บ แล้วก็ไปที่ตั้งค่าเริ่มต้น อ่า ลงมาเราจะเจอใช่ไหมครับว่า ปุ่ม X ปุ่มอะไรเนี่ยที่มันสลับกันใช่ไหม บอกว่าปุ่มตัว X เนี่ยเป็นตัวส่ง เอ้ยเป็นตัวยิงใช่ไหมครับ เราจะเปลี่ยนให้เป็นตัวส่งบอลก็ได้นะ แล้วก็นี่แล้วก็กดเปลี่ยนไป เมื่อกี้เราบอกว่าตัว A เป็นตัวส่งใช่ไหมครับ ตัว A เป็นตัวส่ง แล้วก็มาเปลี่ยนตัว A ให้เป็นตัว B ซะ แล้วก็เปลี่ยนตัว B ให้กลายเป็นตัว A ซะ นี่ ตั้งสลับกันนะ แล้วก็ตัว X ที่อยู่ข้างบนเนี่ย X อยู่ข้างบนเนี่ย ผมจะเปลี่ยนเป็นตัวแทงบอลก็คือตัว Y ผมก็ตั้งค่า แล้วก็เป็นตัว Y ส่วนตัว Y เนี่ยให้เป็นตัว X ซะ แค่นี้ เป็นอันเสร็จเพราะว่าเราติดใช่ไหมครับ จากจอยพวก พี เอส ทู ใช่ไหม กดส่ง X นะ กดส่งนี่นะคือมันจะชินมือไง แต่ถ้าเรามันสลับปุ่มคือเราจะงงไง ผมก็เลยต้องเปลี่ยนใช่ไหมอ่า ถ้าใครฟังไม่ทันก็ย้อนคลิปอีกรอบหนึ่งนะ ถ้าใครฟังไม่ทันย้อนคลิปอีกรอบหนึ่งอ่า คราวนี้คือกลับไปที่ตัวเกม ไปทดลองก่อนว่าตัวนี้ปุ่มเรามันสลับกันหมดหรือยัง ดูนะ อ่า เห็นไหม อ่า เห็นไหม อ่า แล้วกดนะ ยิง เมื่อกี้สังเกตไหมว่าผมกดตัวนี้เป็นตัวโยนบอลใช่ไหม ตัวนี้เป็นตัวส่งบอลใช่ไหมอ่า ตอนนี้คือมันอันนี้แล้วแหละ อ่า ตอนนี้ผมสามารถตั้งค่าให้มันเป็นแบบจอยปกติได้แล้ว โอเค นี่คือการตั้งค่าจอยโปรนะ ต่อไปเป็นจอยคอน คลิปนี้จะยาวหน่อยแต่ว่าค่อนข้างที่จะคิดว่ามีประโยชน์อย่างแน่นอน กับเพื่อนๆที่มีจอยอยู่ที่บ้านนะ อันดับแรกกดเข้ามาที่บลูทูธก่อนใช่ไหม เรากดเข้ามาที่บลูทูธของเรา เรากดเข้ามาที่บลูทูธ กดยกเลิกการเชื่อมต่อ กดยกเลิกการเชื่อมต่อจอยนี้ก่อน ไฟจะตัด อันนี้คือตัดแล้ว โอเค นี่คือตัดแล้ว วิธีการเชื่อมต่อจอยคอนนะครับ ให้เรากดปุ่มไหนก็ได้ กดปุ่มกลางพร้อมกันนะ อ่า มันจะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ พอขึ้นอย่างนี้ดูหน้าจอจอยคอนฝั่งซ้ายมาแล้ว อ่า เราเชื่อมต่อฝั่งซ้ายก่อนนะ อ่ะฝั่งซ้ายเชื่อมต่อแล้ว มาฝั่งขวากดปุ่มตรงกลางเล็กๆ พร้อมกับปุ่มไหนก็ได้ในจอย อ่ามันจะวิ่งแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นคำว่า Joy-Con ขึ้นมาขวามือ แล้วก็กดเชื่อมต่อ เดี๋ยวมันจะ connect อ่ะเสร็จแล้วประกอบเข้า อ่า ประกอบเข้า ประกอบเข้า เป็นอันเสร็จเราได้จอยมาใช้งาน หลังจากนั้นกลับไปที่ eFootball ปึ๊บ อ่าเห็นไหมครับ คือผมเซตจอยตัวเนี้ยไว้แล้ว คราวนี้คือมันจะจำได้ว่า Nintendo คือมึงต้องเป็นปุ่มอย่างนี้นะ นี่คือเป็นอันเสร็จวิธีการใช้งานตัวจอย Nintendo Switch นั่นเองนะครับ ในการเชื่อมต่อเล่นกับ iPad eFootball นั่นเอง โอเคครับ ขอบคุณครับ